สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มีรายละเอียดดังต่อไปนี้
วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ให้การต้อนรับนางสุนี ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เนื่องในโอกาสเดินทางมารับราชการประจำในตำแหน่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย
ค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมจอมกิติชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดเชียงราย เพื่อประสานติดตามและบริหารราชการแผ่นดินในรอบเดือน ในมิติของการบริหารการพัฒนาในเชิงบูรณาการร่วมมืออย่างยั่งยืน โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานค่ะ
พบกับข่าวต่อไปนะครับ วันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการใช้ระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่ ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศสำหรับการให้บริการนายจ้างและบุคคลทั่วไป ผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย
ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เพื่อหาแนวทางดำเนินงานในการติดตาม ประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดเชียงราย ณ ห้องประชุมกาสลองคำ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย โดยมีแพทย์หญิงสุดานี บูรณะเบญจเสถียร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเป็นประธานค่ะ
พบข่าวต่อไปนะครับ วันพฤหัสที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิระเดช อินทวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมจอมกิติ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย โดยประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อรายงานสถานการณ์และผลการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อพิจารณา มาตรการดำเนินการป้องกันและแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และงบประมาณสนับสนุนวัสดุทางการแพทย์และอุปกรณ์ในการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน
ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชลีสุริคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ การประชุมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ทั้งหมดนี้เป็นสรุปสถานการณ์ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงรายค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ได้ได้ทางช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage ได้ตามลิงก์ที่ปรากฏนะคะ และหากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายด้านแรงงาน สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก หรือสายด่วน หนึ่งห้าสี่หก ค่ะ